นอกจากนี้ครับขณะที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าครับได้มีการจัดสัมมนาเสริมสร้างความเข้าใจบุคลากร งานด้านความมั่นคง และงานด้านการพัฒนาเพื่อที่จะร่วมกันขับเคลื่อน งานด้านการสื่อสารแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ที่โรงแรมลากูน่าแกรนด์แอนด์สปาสงขลาอำเภอเมืองสงขลานะครับพลตรีไพศาลหนูสังรองแม่ทัพภาคที่ 4 รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ได้เป็นประธานปิดการอบรมสัมมนาเสริมสร้างความเข้าใจยุทธศาสตร์ชาติ บูรณาการงานด้านความมั่นคง และงานด้านการพัฒนาประจำปีงบประมาณ 2567 เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจและประสานงานและบูรณาการข้อมูล แผนงานให้ทุกหน่วยงาน ในการขับเคลื่อนงานการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจให้กับผู้บริหารและประชาชนทั่วไป ได้เล็งเห็นถึงบทบาทการทำงานทั้งมิติด้านความมั่นคง และมิติด้านการพัฒนา ซึ่งก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ 30 ถึง 31 มกราคมที่ผ่านมาครับ
โดยมีการบรรยายสรุปจากกรมประชาสัมพันธ์ในการสร้างความเข้าใจบทบาทและภารกิจ ในการสื่อสารเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และได้มีการแบ่งกลุ่มสัมมนา เพื่อวิเคราะห์หารือประเด็น วิธีการทำงานในการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ ให้ตรงกับความสนใจของกลุ่มเป้าหมาย และรับฟังการเสวนาในหัวข้อ Winning Heart and Mind สื่อสารอย่างไรให้ชนะใจคนค่ะ